ความเดิมตอนที่แล้ว
What the เดี๋ยวไฟไหม้หน้านี่คืออะไรเข้ามาแล้วอู้ อะไรเดี๋ยวอุ้ยสวัสดีครับใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้น <laughs> จะวิ่งชน ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอาหน้าชนเฉยนี่คืออะไรเดี๋ยวใจเย็น
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมครับผม newzkung game The Sexy Brutale หรือว่าหน้ากากนักฆ่าหน้ากากคดีฆาตกรรมนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เล่น part แรกไปแล้วก็ได้รู้ว่าเกมนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะมากแล้วก็ <laughs> advance ดีพอสมควรนะคอนเซ็ปต์น่าสนใจดีแล้วก็เล่นเพลินๆนะผมจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับการย้อนเวลาแล้วก็แก้ไขอดีตด้วยพลังของเราที่มีอยู่นี้ก็ต้องรับชมต่อนะครับผมมาที่นี่ยังมีแขกอีกมากมายที่รอความช่วยเหลือจากเธออยู่นะจ้ะเหมือนกับเป็นการ เรียกว่าไงโยนขี้แล้วท <laughs> ำหน้าที่ สรุปก็คือต้องเริ่มวันใหม่ทุกครั้งตอนเที่ยงแล้วก็ถ้าเกิดเราแก้บางอย่างได้ก็จะมีการเกิดคดีใหม่เรื่อยๆเกิดขึ้นนะโอเคกลับมาเวลาเที่ยงใหม่นะผมเที่ยงวันใช่ไหมวันเสาร์อีกแล้วนะผมวันเดิมนะ เอาวะโอเค เราอยู่ห้องนี้ป้ะแล้วเราหนีไม่ได้อะไรอย่างนี้ป้ะที่มันสื่อ ก็คือต้องเกิดคดีใหม่ที่น่าเป็นคู่รักได้รอบนี้เพราะว่ามันถ้าเกิดตามลำดับนะจากซ้ายไปขวาบนลงล่าง ก็ต้องเป็นคู่รักคู่หนึ่งที่เราต้องช่วย โอเคมาอีกที่หนึ่งเฉยเลยหน้ากากกันใกล้อีกแล้วเหรอคนละคนปะ <laughs> อีกแล้วนะผมโอเคอันนี้ก็มีพูดถึงที่เชิญโรงหนังตอนทุ่มวันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะผมแต่ต้องมีโรงหนังที่นี่ก็ได้ในวันนี้รู้อะไรไหมพอมีวันอย่างนี้ทีไรรู้สึกอยากมีอำนาจทุกทีเลยอ่ะหรือแม้บางทีฉันอาจจะไม่เหมาะกับงานพวกนี้ก็ได้นะ มันคืออะไร โอเค intro นะผม Sexy Brutal ในเวลาเริ่มของจริงแล้วนะครับผมนะพันนี้ <laughs> ก่อนหน้านี้เป็นแค่ซับเซอร์เฉยๆนะครับผมมาโอเค grand lobby อันนี้เป็นห้องล็อบบี้กลางแล้วก็ห้อง ballroom ตามหาคาสิโนให้เจอคาสิโนเหรอ oh my god นะ โอเคมีเสียงหน้ากากสีน้ำเงินตรงนี้นะผมอันนี้คือในการที่สวิตจะกดข้ามเวลาได้ใช่ไหม มันตอบสนองกันดีอ่าฮะโอเคแต่ยังไม่ข้ามแล้วกันนะนี่คือแดหมุนได้เดี๋ยวหมุนได้หมุนได้อะไรให้ฉันหมุนได้อะไร หมุนแล้วเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนหน้าไพ่อะคล้ายๆเปลี่ยนหน้าไพ่นะผม ห้องนี้อุ้ยห้องนี้ไม่น่าใช่ส่องดิ โอเคอุ้ยนี่ใครเนี่ยหน้ากากแก่เหรอ นั่นแก่ <laughs> หน้ากากพี่เบิ้มหน้ากากแก่โหห้องนี้มัน เยอะมากเลยของเยอะมาก โอ้ my gosh ไม่เหมาะไม่เหมาะเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ไม่โอเคไม่โอเคเข้าไม่ได้ โอเคโอเค ไปงั้นเรา ต้องดูให้ทั่วนะผมยังไม่รู้ว่ามีห้องไหนที่จะใช้กันได้บ้างถ้าเกิดห้องไหนไม่มีไฟที่หน้ากากขึ้นมาก็เข้าหมดนะอุ้ยมีการ์ดเว้ยโอเคห้องไม่ค่อยโหลดด้วย <laughs> Nine of the Club 9 ดอกจิกใช่ปะน่าใช่นะโอเคได้ไพ่52ใบ1ใน52ใบนะครับผม มีไฟสีนั้นน่าจะไม่ได้แหละก็ออกไปดีกว่านะโอเคอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะผมไปทั่วที่แถวนี้มีอะไรให้เราเล่นกันบ้างตามหาคาสิโนเหรออยู่ไหนคาสิโนอ่ะ <laughs> ต้องหาไปเรื่อยๆนะโอเคจะมีจอมืดบ้างโอ้โหนี่คาสิโน <laughs> โคตรใหญ่โคตรเด่นเด่นเกินอันนี้ห้องไหนวะส่องสิ มีอีกการ์ดนึงอ่ะ ลบก่อนได้ปะ โอเครู้สึกว่าจะเป็น delay นิดนึงตอนที่ผมกดปุ่มเปิดปิดห้องนี้เข้าห้องนู้นในสำรวจนิดนึงนะครับผมไม่รู้เป็นเพราะว่าผม lag หรือว่าเพราะว่า game ไม่เสถียรหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมโอเคห้องนี้เต็มไปด้วยของที่เป็นความทรงจำของใครบางคนที่มาทิ้งไว้เพื่อที่จะลืมให้ได้อะไรอย่างนี้นะผมพยายามที่จะลืมมัน ทุกอย่างในห้องนี้ดูเก่าแล้วก็มีภาพปกคลุมอุ้ยเสียงอะไรวะ วอร์ดดังจากห้องนี้เหรอ นาฬิกาได้เหรอนาฬิกาเนี่ย กุญแจต้องใช้กุญแจโอเคห้องนี้เป็นห้องที่มีกุญแจ อุ้ย อะไรอะ ออร่ามาจากตรงนั้นนะผมที่เกิดขึ้นจากเวลาประมาณบ่ายสามจำไว้ก่อนนะเพราะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปได้ อันนี้คืออะไรสัญลักษณ์เหนือป้ายที่เขียนว่านี่รับแขกของ Sexy Brutale จัดจ้ะแขกของความเซ็กซี่ที่โหดร้ายเหล่านี้รูปปั้นที่ติดอยู่กับอะไรวะเนี่ย Mean stuck from motel bond and finish with pure มีความทองคำนะผมหน้ากากอีกาทองอุ้ยเสียงปืนอุ้ยตาย ตายกันหมดแล้ว ตายแน่ๆเลย ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นนี่มีหน้ากากนี่ไงหน้ากากมวยปล้ำกับหน้ากากไอ้ผีเสื้ออยู่มุมซ้ายบนนะผมได้เป็นเวลาตายของเขาสองคน โอเคแต่เดี๋ยวก่อนเราคุยกับหน้ากากโลหิตหน้ากากเลือดนี้ก่อนนะครับผม บูนี่โอ้ขอบคุณพระเจ้ารู้สึกบูนี่จะเป็นนามสกุลของหน้ากากตะแกคนนี้นะครับผมฉันไม่ค่อยชวนอ่ะว่าฉันไม่รู้ว่าเธอจะหลบหนีจากบทนั้นได้หรือเปล่า แล้วไม่ช่วยเราล่ะให้เราหลับแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มาได้เฉยงงเนี่ยนะแต่เธอทำได้พวกเรามีโอกาสแล้วล่ะอ๋อเหรอ ไม่มีนะแต่เธอยังเอื้อมไม่ถึงพวกเขาอ่ะยังมีอีกคือยังมีคนได้ช่วยอีกใช่ไหมเธอต้องใช้เวลาในการเฝ้ามองแล้วก็เรียนรู้ผู้ช่วยทั้งสองคนให้ได้สองคนที่ว่านี่คือหน้ากากมือป้ากับหน้ากากผีเสื้อขวาล่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เธอได้ช่วยเรจินอลไว้แล้วแล้วก็หน้ากากของเขาได้ว่าพลังในการให้กับเธอเรียบร้อย ตอนนี้พวกมันหยุดเดินอยู่ตอนแรกคุณวินเดมอันวินนี้คือนี่เป็นไขลานนะผมสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้มากๆสำหรับเธอนะถ้าเธอตามหากุญแจของสถานที่อย่างนี้ได้แล้วก็นี่คือสิ่งที่ฉันทำได้แค่นี้นะ <laughs> บอกใบ้มากกว่านี้ได้ปะโอเคอ๋อกุญแจ Winding Key กุญแจแห่งสายลมเหรอ ในการที่หยุดลงในแมนชั่นนี้แต่ละอันมีกุญแจที่มันต้องใช้งานต่างกันออกไปให้ใช้กุญแจที่ถูกต้องในแต่ละอันทำการไขลานของนาฬิกานะผมก็คือถ้าเกิดกระตุ้นนาฬิกาจุดนั้นได้แล้วก็สามารถจะใช้จุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของวันได้ก็คือเราไม่ต้องเกิดที่เดียวที่หน้าห้องนั้นก็ได้ไปเกิดที่อื่นก็ได้ทันทีเลยโอเคประโยชน์ใช้งานดีนะผมต้องหาได้ก่อน ใช้โอเคเรามีแล้วเหรออ๋อนี่ไงมันให้มาโอเคก็คือใช้กับอันนี้ก็สามารถจะเกิดอันนี้ได้เลยถ้าเกิดเริ่มวันใหม่ใช่ไหม โอเคจะแวะมาหาเธอถ้าเกิดฉันทำได้แล้วกันนะบูนี่ <laughs> จ้าจ้าช่วยเคลและทรินิตี้โอ้โหชื่อทรินิตี้โคตรเท่ แล้วก็ไปแล้วหน้ากากโลหิต เมนไหลนอง <laughs> นั่นคือเมนใช่ไหมตอนแรกก็นึกว่าเป็นลาวาแมกมาสุดคือเมนนะผมหน้ากากตะแกบดหัวเหลือเกินเอ้าหมอกมาอุ้ย อะไรเนี่ย คนนี้คือเครนะผมหน้ากาก <laughs> มวยปล้ำอันนี้คือทรินิตี้หน้ากากผีเสื้อนั่นเองนะ มีเห็นภาพด้วยเห็นภาพปวดหัวแล้วเห็นภาพ ตะแก่นี่ก็โอ้โห skill มาเยอะเลยเป็นคู่รักกันใช่ไหมเนี่ยสองคนนี้ไม่รู้แล้วแหละโอเคใช้กันนะกด Z ในการใช้งานไขจะจุดเริ่มต้นตรงนี้ใหม่ได้ โอเคมีเสียงด้วยโอเคนี้4 โมงเย็นแล้วจะได้เกิดตรงนี้ได้นะผม อ่ะ วันนี้มีอะไรบ้างดูให้ทั่วนะเผื่อได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาต้นไม้ต้นนี้ดูมีค่าดีนะผมอุ้ยเสียงแล้วเนี่ยเสียงกระจกแตกนะ ไม่ใช่ของปลอมด้วยนะ โอเคห้องนี้ห้องอะไรเอ่ยส่องดิ ส่องกันนะคาสิโนอีกส่วนหนึ่งนะผมโอเคที่นี่กว้างนะ กดออกไม่ได้โว้ย มัน delay ไงไม่รู้นิดนึงนะนี่เป็นเพราะว่าผม lag หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะกันแน่อันนี้เป็น ตกใจนาฬิกาเก้าอี้หนังที่ดูนุ่มๆนะผมน่าจะอุ่นตูดได้พอดีอะไรอย่างนี้ วันนี้มันมีเหมือนกล้องวงจรปิดแล้วก็ รหัสเหรอ อันนี้เป็นแผงควบคุมของกล้อง CCTV 1นะผมไม่รู้โค้ดรหัสต้องใช้งานเพื่อที่จะแบบว่าลบภาพในกล้องนะผมว่าให้ผมเดานะ โอเคห้องนี้ไม่มีใครนะก็แถวนี้มันขึ้นแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวเขาดูนะ มันสงสัยมากเลยว่าไอ้ที่มันขึ้น ไอ้ที่มันขึ้นเป็นออร่าคืออะไรกันแน่อุ้ย อ๋อเสียงดนตรีเหรออ๋อเสียงดนตรีดังขึ้นมา โอเคไม่ได้ผลต้องหาวิธีปิดปะเนี่ย โอเคได้แผ่น ได้แผ่น ซีเปียวไวเนอร์เหรอ แผ่นเสียงถ้าเกิดว่าเราเอามาเปิดที่อื่นอาจจะเป็นการล่อได้นะอาจจะล่อได้อะไรอย่างนี้โอเค จุดนี้เยอะมากเลยจุดนี้ของดูได้เยอะเลย อันนี้เป็นแทงแก้วที่อยู่ข้างใต้บาร์อะไร และนี่ entertainment ใกล้ถึงเวลาโชว์ในอีก1 ชั่วโมงแล้วเวลาโชว์คือเวลาอะไรมันมีบอกโรงหนังอุ้ย ชิบหายแล้ว ห้องโอ้โหตายแล้ว หน้ากากอะไรวะน่ะ ไม่รู้ละ เดี๋ยวนะ โอเคไปนึง ขอดูก่อนนะใครวะเนี่ยแต่เฮ้ปาร์ตี้ไม่เริ่มเลย มันเข้ามาแล้วก็จากไป ใครเนี่ยมีเหมือนกับการ์ดโอเคมีไพ่ใบหนึ่งนะผม โอเคไพ่ใบหนึ่ง นี่น่าจะก็ได้ละ โอเค รอดขอโดกันนะโดไพ่ jack spade โอเคจ้ะ อันนี้ enormous snake that อันนี้เป็นงูยิ่งใหญ่อุ้ยเสียงดัง ทุ่มหนึ่งเวลานั่นเนี่ยเวลาแสดงที่หนังโรงหนังนะผมที่วินอาราวที่มันอ๋อเลื้อยไปทั่วทั้งห้องงูที่เลื้อยทั่วทั้งห้องนะผมผิวหนังมันดูน่ากลัวมากเหมือนมีชีวิตจริงเลยอ่าฮะ โอเคขออนุญาตนะจะไม่ชินสักช่วงเวลาหนึ่งการเล่นนะผม อันนี้เป็นขวด Bottle Fill with มียาพิษภายใต้แสงอาทิตย์ มีแอลกอฮอล์ในนี้ด้วยยาพิษเหรอ ยาพิษเหรอ จำไว้นะอันนี้จุดนี้อีกแล้วอ่ะจุดนี้ผมน่าใช้บางอย่างได้ในอนาคตนะแผ่นเสียงไม่น่าได้ปะ เป็นจุดกระจุดเทียนปะ ทำให้มันหายเย็นได้เหรอจากสถานการณ์เหล่านี้ นี่ไม่มีใครนะดูว่างเปล่ามาเลย ตรงนี้ตู้ออกตู้หลบได้โอเคที่หลบเฉยๆนะผม ตรงนี้ของนี่เยอะว่ะ movement in the sand มีการเคลื่อนที่ของทรายที่อยู่ในแท้งนี้ ทรายเหรอจำไว้ก่อนนะ อุ้ยเสียงอะไร ห้องนี้หนาวเหรอ หนาวมากบล็อกทางไว้โอเคต้องจุดเทียนถึงจะได้ใช่ไหม ต้องหาไฟมาสักอย่างหนึ่งนะผมโอเคแกล็อบบี้อันนี้คือห้องที่เราเห็นตอนแรกสุดนะผม วันนี้มีเหมือนกับกระจกบางอย่างด้วยมัน คืออะไรมันดูปิ๊บบับไงไม่รู้ฮะ เป็นกระจกแก้วเปื้อนๆที่มีแสงลอดผ่านจากข้างนอกได้เหรอโอ้โหมาดูเด่นน่ะอาจจะมีอีเวนต์บางอย่างก็ได้นะที่เกิดขึ้นแถวนี้นะผมโอเคข้างล่างมีไพ่ด้วยนะไพ่เก็บไว้ให้ทั่วนะผมโอเค4 diamond 4ข้าวหลามตัดใช่ไหมข้าวหลามตัดนะครับผมเก็บไพ่เรื่อยๆโอเคอันนี้กว้างมากเลย โอเคมีอีกห้องนึงของเพียบดูให้ทั่วๆนะอันนี้ก๊อปปี้ของโรชาร์ดีบังเป็นแค่หมึกหนังสือที่เต็มไปด้วยความสวยงามของภาพ monochrome คือภาพสีโทนเดียวที่มีทั้งใบหน้าสัตว์แล้วก็ scenario คือภาพวิวพวกนี้นะครับผม เอาจริงพวกเสียงเงินผมว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะเพราะว่ามันเป็นแค่การอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าให้เรารู้ข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีส่วนบางอย่างที่เป็นข้อมูลสำคัญก็ได้แต่ว่าถ้าที่ผมดูไม่น่าสำคัญมากเท่าไหร่นะผมก็อาจจะข้ามไปบ้างเพราะเวลามันจำกัดนะโอเคอันนี้เป็นไอ้นั่นอีกแล้วไอ้ตัวคันโยกไอ้หน้าไพ่อีกแล้วไม่มีแขนเกือบไม่ได้เหรอ อุ้ย คือตอนนี้เวลาผมต้องรีบไงเพราะว่าทุกๆเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะก็ต้องรีบอ่านแล้วก็ต้องผ่านไปเร็วๆนะอันนี้ใช้การไม่ได้ต้องใช้ที่หมุนใช่ไหมอันนี้มีตู้โอเคเทียนอีกแล้วนะผมเทียนที่เย็นอย่างน่าประหลาดนะครับผมโอเค มันต้องมีเทมเฉพาะตัวมั้งผมว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่ใช้กันได้ <laughs> อ่ะไปดูให้ทั่วตรงนี้มีอะไรเอ่ยว่าไปห้องโรงหนังห้องไหนกันเนี่ยยังไม่รู้นะ ตัวนี้ไม่ได้ด้วยโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ย ภายในตู้มีกระดาษหนังบางอย่างอยู่นะผมติดอยู่ข้างใต้นี้แล้วก็มีหนึ่งใน116หน้าที่หายไปจากเล่มหลักของหนังสือแห่งเลฮีอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับผม something โอเค12หน้าที่หายไปหลายอย่างหายไป แต่นี้ก็มีตู้แล้วก็กุญแจล็อกห้องนี้อยู่มีหน้าคนด้วยเว้ย คือตอนเนี้ยโดนคาบหมดแล้วเนี่ยเรา ไฟเริ่มไหม้แล้วผมต้องรีบลองเวลาแล้วตอนเนี้ยโอเค ก็คือถ้าเกิดว่าเราถึงการที่มัน เวลาใกล้หมดก็ต้อง reset ใหม่แล้วก็หาข้อมูลใหม่นะครับผมน่าสนใจดี game นี้ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดฆาตกรรมตรงไหนกันแน่นะก็ห้องดูไม่ทั่วนะห้องมันดูกว้างมากอ่ะ กว้างมากเลย โอเค แล้วเราจะเกิดใหม่ ผมอยากรู้เกิดใหม่ตรง ห้องนั้นได้ไงวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวดูทีนึงกันนะผมขอ ESC ก่อนนะ แผนที่เราได้มาตอนนี้ก็โอเคโซนมันคือโซนข้างล่างคนละโซนละโซนนี้คือโซนใหม่ที่เราได้มามีโซนอื่นตรงนี้ด้วยอันนี้คือชั้นอ๋อชั้น2โอเคชั้น1ชั้น2อันนี้ชั้นล่างชั้น1อันนี้ first floor คือชั้น2อันนี้ไม่รู้ชั้นไหนกันแน่อีกโซนหนึ่งเลย โอ้โห ก็คือถ้าเกิดเราไปชั้นหนึ่งได้เราก็จะดูแผนที่ได้มากขึ้นด้วยใช่ไหม แล้วก็จะมีตรงนี้ที่บอกจุดมากขึ้นตรงนี้ด้วยที่เรายังไม่ไปต่อ ห้องเราอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้ห้องโถงใหญ่คือตรงนี้ โอเคห้องงูห้องนี้ ก็เดี๋ยวไปขวาแล้วกันนะขวายาวๆไปที่นี้ยังไม่ไปสักห้องนึงเลยอีกเยอะเลย โอเครีบไปดีกว่า เขาไม่รู้หรอกนะ เดี๋ยวไป มีเวลาเหลือเยอะแยะแล้วดูโซนนี้แบบโหอลังการงานสร้างมากคือถ้าผมให้เดานะเข้าบ้านทำเมื่อกี้เนี่ยแหละแล้วก็มาห้องเนี้ยเป็นการต้อนรับคนที่เข้ามาร่วมงานปาร์ตี้ Sexy Brutale นี้นะผม โอเคห้องหูคาสิโนใหญ่เบลเลอร์เทอร์เลยติดมีการ bug นิดหน่อยนะ รูเล็ตนะผมอือฮึ Handcraft masterpiece friction ถ้าเกิดไหนไม่สำคัญผมจะข้ามไปแล้วกันนะ นี่เหมือนกันเลย เดี๋ยวนะ อูตา มีคนหนึ่งแถวนี้ด้วย เป็นนึงนะนี่ก็มีรหัสที่2ว่ะ โต๊ะที่ปรากฏตัว Revival Chamber แข่งดื่มเหรอแข่งหมุนแล้วก็ดื่มก็ว่าดื่มแล้วก็หมุนรุดไอ้ Revival คือคล้ายๆที่ลังปืนอ่ะ นี่ต้องการ key code เช่นกันนะผม ห้องไหนวะห้องนี้เหรอ ห้องนี้ไปได้ปะห้องนี้ไม่ได้โอเคเดี๋ยวชิบหายแล้ว โอ้ shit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  หน้ากากกันแก๊ส ตรงนี้เดี๋ยวนะ ESC ดิตรงนี้คือนักโอเคฝั่งนี้ทั้งหมดนะผมแต่ว่าแต่ห้องนี้ไปได้อยู่ ไม่ได้โอเคมันคือห้องไหนวะ ช่างเถอะห้องนี้กันนะ เราหนีแป๊บเราไปทั่วเราหนีแป๊บเราไปทั่วนะ ห้องนี้ห้องใหม่ก่อนนะตรงนี้มีล็อกเกอร์หนึ่งเหรอไปไม่ได้เช่นกันประตู security bar ของคาสิโนไม่ได้นี่ก็รหัสที่3รหัสเยอะมากเลยไม่ได้อะไรสักอย่างที่ใช้ไขรหัสได้เลย Water trigger across the rock มีน้ำอยู่ตรงนี้นะผมถูกกันด้วยก้อนหินมันดูสงบสุขมากสงบเสงี่ยมมากอ่ะฮะ มีเครื่องดื่มตรงนี้นะผม ถูกทิ้งไว้คู่หนึ่งแล้ว โอเคอุ้ย โอ้ชิตตรงนี้มีห้องไหนเหรอทางนี้มีห้องไหนโอเคประตูไม่เห็นนะ ไปเลยอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา โอเคตรงนี้มีคนลงโอเคดูนะส่งกันนะ โอเคขอโทษนะโอ้นี่ไงหน้ากากผีเสื้อนี่นะผม อือฮึ off limit sin อ๋อมัน ถามว่าทำไมห้องนี้ถึงประตูถึงล็อกอยู่มีโซนที่ไปต่อไม่ได้ทำไมกันแน่ถามหน้ากากหัวใจนะผมก็เลยแปลกใจ อุ้ยเสียงอะไรวะฉันอยากให้คุณพูดดีๆกว่านี้นะได้ยินเสียงที่คุณพูดแล้วเหมือนกับว่าพูดไม่ดีอะไรอย่างงี้มั้งไม่มีหางเสียงนี้ปะไม่แน่ใจนะผมโอเค หน้ากากนี้ก็ ถือน้ำเสิร์ฟแล้วก็เข้าไปนะเลข4เหรอ มีตัวเลขหลังหน้ากากด้วยนะผม โอเครหัสไม่รู้อ่ะมันไม่บอกรหัสปะหรือบอก อู้เดี๋ยว โอ้โอเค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  ไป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 เร็วเร็วไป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  โอเคอุ้ย โอเครอแล้ว คือเรารู้รหัสไหมเนี่ยเราเห็นเขาใส่รหัสด้วยตู้ โอ้โหโอเคเอาใครวะ โอ้ เดี๋ยวนะ มันแอบส่อง มันแอบส่องเหมือนกัน อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ โอ้น่าสนใจ ตึ๊ดตึ๊ดรหัสอะไรวะไม่เห็น รู้รหัสเพิ่มไหมเนี่ย ไปได้ปะไปได้ปะไปได้ปะ ใส่บ้างดิใส่บ้างดิใส่บ้างดิ ส่งมาตั้ง4 คน <laughs> ส่งมาตั้ง2 คน ไม่ได้โอ้โห เขาไปไหนอะเขาเข้าไปในห้องลับนี้นะผมในที่คน โหน่าสนใจว่ะ sorry แต่เราไม่รู้รหัสเหมือนกัน <laughs> อะไรวะเดี๋ยวนะแผนที่ก่อนนะ ขอเช็คห้องทางนี้หมดแล้วว่ะข้างล่างไม่ได้ไปโอเค ก็ทางนี้ป่ะนะข้างล่างนี้นะผมแล้วก็ โอเคลงมาทางนี้อีกฝั่งหนึ่งของห้อง นี้มีใครมีคนอยู่ข้างล่างห้องนี้ปะ ทำอะไรวะเนี่ยเข้าไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย What the ปีศาจอ๋อมีคนอ๋อนี่ไงหน้ากากคนนี้ไงไอ้หน้ากากมือปั้มอ่ะหน้ากากไอ้ชื่อเครครับผมอยู่นี้ด้วย กำลังเล่นไพ่กำลังเล่นบางอย่างอยู่กับปีศาจ something มีเหมือนกับโชว์บางอย่างด้วย โอ้ยมีเสียงด้วยโอเค จริงเหรอเนี่ยทีตี้ไหนกันแน่เนี่ยเธอควรจะกลับมาได้แล้วนะทีตี้เข้าไปในห้องนั้นแล้ว เป็นคู่รักกันแน่ๆเลยโอเคโชคหมด โชคจะมาเดี๋ยวนี้นะบ้าจริงซิกเพน โอเคเป็นอ๋อไอ้นี่ว่าใครรูเด็ดของการดื่มอ่ะแล้วก็มาถ้าเกิดว่าชนะแพ้ก็จะต้องดื่มอะไรอย่างนี้ตรงนั้นนะผม ส่องกันนะขอดูบทพูดกันนะผมเพื่อจะเข้าใจอะไรมากขึ้น โอเค เขาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เข้าห้องนี้ไม่ได้หน้ากากนักไปปั้มอยู่ห้องนี้ นั่นผมอ้อมกันแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะออกทำไม มันจะเดี๋ยว อ๋อเพื่อ กดผิดขอโทษ ทีนี้ให้โอกาสในการ แก้ตัวใหม่สักประมาณ5 วินาที ไม่รู้กี่วิแหละแต่ว่าเราอุ้ยตกใจแก้ตัวได้1 ชั่วโมงเหรอ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้าเกิดว่าจะไปไหนกันอ่ะ เนี่ยหมุนต่อนี่ไงจะมีขวดแดงขวดหนึ่งด้วย Welcome to Gambler โอเคถึงเวลาของอีกมือหนึ่งแล้ว มีขวดน้ำตรงนี้มีแก้วน้ำตรงนี้แก้วแดงแก้วหนึ่งนะผม กันนะยังผมรู้สึกอุ้ย เอารอดมาเฉยถ้าเกิดอยู่ห้องเมื่อกี้นี่น่าจะตายเนี่ยกากกันแก๊สมันมา ตรงนี้มันทำอะไรหรือเปล่า Ready when you are เกิดพร้อมก็เข้ามาเลยกลับต่อได้เลย ไปอีกห้องหนึ่งเหรอ Danger Lurk ไปกินเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแก้วแดงแก้วหนึ่งนะผม เหมือนแพ้แล้วกินอ่ะแพ้แล้วกินเรื่อยๆโอ้โห อ๋อฮะ นะ วันนี้สุดแล้วเหรอ วันนี้ไพ่โอเคมีไพ่8ครับนะผมขอดู ESC ก่อนนะดูเป็นที่ก่อนตรงนี้ลงข้างล่างไม่ได้เหรอมีทางไปต่อปะไม่มีเหรอ มีห้องนึงนะแต่ต้องอ้อมเดี๋ยวนะทางนี้ นี่คืออะไร อันนี้ vent in the wall มีท่อมีช่องลมเหรอ expand deep แต่ต้องไม่ได้ตรงนี้ไม่น่าได้ ก่อนนะ ผมว่าถ้าถึงเวลา ดื่มหมดแล้วก็ตายเพราะแก้วแดงๆนี่แหละผมเดานะไม่น่าพลาดนะผม ตอนนี้อยากรู้ว่า ผมอยากรู้ว่าหน้ากากผีนั่นหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวขออ้อมก่อนนะอยากอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งได้ปะ ต้องหาที่อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันมีทางฝั่งนั้นที่ผมยังไม่ไปได้และผมเข้าห้องนี้ไม่ได้แน่ๆนะผม ก็ต้องไปฝั่งนี้แหละห้องนี้ โอเคแล้วอ้อมไปไม่รู้หน้ากากกันแก๊สอีกฝั่งหนึ่งอยู่เปล่า โซนเนี้ยโซนขวาเนี้ยนะผม ไม่อยู่แล้วมั้ง โอเค เขาได้แล้วโอเคทางยาวๆนี้ โอเคมีอะไร What the Saint of Grace รูปปั้นที่มี Moth Symbol รูปปั้น3รูปเหรอ อันนี้ Tiny Mode อันนี้ Mode Craft Base โอเคเขาดูแผนที่กันนะ โซนข้างล่างไม่น่าไปได้แล้วก็เหลือแต่ห้องนี้ไปได้ปะได้อยู่โอเคห้องนี้ล้อมรอบแล้ว เรา โอเคล้อมกรอบแล้ว โอเคล้อมกรอบของห้องนี้แล้ว โอเคมีจอด้วย น่ากลัวมากแคม3เหรอ ปรับกล้องเอาจอพังได้ด้วยปรับสับกล้องได้ โอเค โอเคเฮลช่วยเธอด้วย ฮะ What the one way mirror look โอเคมองนี้มองข้างนอกได้แต่มองกลับไม่ได้นะผมจากจอใหญ่ โอเคช่วยฉันด้วยเหรอ small seat ที่นั่งเล็กๆในคาสิโน อ่าฮะอันนี้อะไรคู่มือการใช้งานเหรอ key code โอเคของกล้อง CCTV โอเคคุณเรียนรู้แผนที่เพิ่มแผนที่เพิ่ม มีอ๋อเดี๋ยวนะปรับกันนะ จุดปักของ3กล้องนี้แล้วก็ อันนี้คืออะไรวะ โบชัวมันคือบอกแค่ว่า what your poison bar ข้อมูลเพิ่มเติมเหรอ อ๋อนี่คือพิษที่เกิดจากในนั่นปะของงูอ่ะที่อยู่ในนั้นปะที่อยู่ในน้ำที่เดี๋ยวเคลต้องกินใช่ไหมเดี๋ยวต้องคิดต่ออีกว่าเราต้องจัดการยังไงกับน้ำตรงนั้นนะครับผม ต้องจัดการก่อนหรือหลังกันแน่อะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ผมเดาว่าต้องเป็นนาฬิกาไอ้ห้องคาสิโนก่อนแล้วก็ค่อยมาทางนี้ทันทีอะไรเงี้ย น่าจะใช่นะ โอเคเนี่ยใกล้ถึงนั้นน้ำแก้วแดงอยู่นี้นะผมแก้วแดงสุดแล้วเนี่ย จอนี้สับกันได้เหรอ ฮะสับจอนี่คืออะไร Camera now feed show cam 3เหรอ อ๋อไปเปิด cam 3โอเค อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ซึ่งไม่น่าทันว่ะผมปล่อยให้ตายก่อนนะอยากรู้ตายไงตายด้วยการกินน้ำใช่ไหมน่าใช่ ให้ผมเดามันชัวร์แล้ว <laughs> โอเคเรารู้วิธีการแล้วเราต้องมาเปิด cam นี้โดยการที่มาต้องมารู้รหัสนี้ก่อน ตรงส่วนของ inventory ได้ปะ นั่นแหละเรารู้รหัสของกล้องนั้นน่าจะทำให้เราได้นะผมเนี่ยดื่มแล้วดื่มแก้วแดงนะผม ก็เลยต้องตาย อือฮึใช่ ตายคาโต๊ะเพราะดื่มแก้วแดง โอเคเลือดออกพุ่งตายนะผม ไม่อยากรู้ cam 3 cam ไหนกันแน่ดูก่อนนะ cam 3ให้ผมเดาได้ใกล้ใกล้ประตูอะ cam 2 cam นี้ cam 3 cam ไหนวะ cam นี้ปะ cam 3นี่ปะ นี่ key code 3โอเคเปิดได้ อ่าฮะ ถ้าเราเปิดเรียบร้อยแล้วปั๊บเราก็สามารถที่จะไปห้องเมื่อกี้นี้แล้วเปิดกล้องได้ใช่ไหม cam 2นะ อ๋อปิดกล้องเฉยเอามีไพ่ด้วย โอเคเปิดกล้องมีไพ่ออกมาด้วยโอเคโดก่อนนะ นี่คือตายหมดแล้วนะ Ace of Club โอเค Good night เที่ยงคืนแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้อาจารย์จ่า reset วันสิ โอเค แล้วก็พอรู้ว่าข่าวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเครหรือว่าหน้ากากมวยปล้ำนะครับผมเหลือแต่หน้ากากผีเสื้อที่เข้าไปในห้องนั้นแล้วก็ไปยาวๆเลย โอเคผมน่าจะรู้แล้วผมว่าพอรู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ลองรีบไปที่ห้องนั้นให้ได้ห้องกล้องทำบิดให้ได้นะผมหรือไม่ก็ไปที่ ต้องไปเอานั่นก่อนรหัสก่อนอะรหัสของกล้องเรารู้ปะ ตอนนี้เราสามารถจะปลดกล้องได้ยังอะถ้าปลดได้ปลดเลยนะ เดี๋ยวนะ ESC ดิแมป นี้โอเคผมว่าน่าจะปลดได้แหละเพราะว่าเรารู้มาแล้วเราจะจำได้แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ที่มันเฉยๆปะ ให้ผมเดานะลองกดดูนะปลดได้หรือยัง ถ้าปลดได้นี่คือได้เลยอะ โอเคมันจะช่วยเหลือได้2คนเลยถ้าผมเดาเพราะจะเห็นด้วยว่า เห็นตอนที่หน้ากากผีเสื้อไปห้องนั้นด้วยนะครับผม เพราะอยู่แคมป์3โอเคโดมาเลย โดเผื่อโดเผื่อโดเผื่อ โอเคแล้วก็ ห้องนี้ไปต่อไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้เดี๋ยวห้องขวา โอเคลงมาตรงนี้ก่อนนะ ใจเย็นนะค่อยๆไปก่อนนะ เพลงนี้ห้องนี้ฟุ้งฟริ้งมาก โอเคเปิด แล้วก็ตรงนี้ผ่านห้องนี้ไป วันนี้มาแก้กล้อง <laughs> เรียบร้อย ต้องอย่างนี้ โอเคประเด็นคือที่เหลืออยู่แถวนี้หรือเปล่า อย่างนั้นยังไม่อยู่นะโอเคต้องหาวิธีไปห้องนั้นให้ได้ห้องกล้อง ที่ไม่มีใครรู้ นี่ก็เคลียร์กล้องให้หมด อย่าให้เหลือกล้องตรงไหนใช้งานได้ ดีมากโอเค ตรงนี้ไม่มีใครใช่ไหม ไม่น่ามีใครนะกล้อง3ตัวเรียบร้อยแล้วมาร์คเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็รีบไปเถอะถ้าไม่มีใครอะ ไม่มีแน่นะ ห้องนี้มีใช่ไหมมีใช่ห้องนี้ไม่มีใครใช่ไหม โอเคงั้นรีบเข้าดีกว่า เปิดติเปิดดิโอเค โอเคเนี่ย cam 3แล้วสับ cam 3นะผม โอเคมีภาพขึ้นมา เอางั้นไง เฮ้จอไปแปลกๆนะ มี cam 3จริงด้วย ตีตี้เหรอนี่ไงตีตี้กำลังลงไปมุมจะมากัด ตีตี้เกิดอะไรขึ้น หน้ากากผีเสื้อเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยกับหน้ากากผีเสื้อ What the เธออยู่กันแน่ตีตี้ฉันมาแล้ววิ่งหนีไปแล้วเนี่ยน้ำนี่ไม่ได้กินไปแล้วนะผมโอเค ช่วยได้ไหมนี่คือช่วยได้ไหม โอ้มาช่วยอ๋อโดนจับจากแมงมุมเหรอเนี่ยโอ้โห คือโดนจากห้องไหนวะเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วยใจเย็นนะใจเย็นนะ รอดพออย่างงี้โอเค น่าสนใจมากเลย หน้ากากผีเสื้อกับหน้ากากมวยปล้ำรอดแล้วใช่ไหม ว้าวฉันได้ตัวเธอแล้วนะอันนี้มีกล้องด้วยวะ โอเคเค อันนี้มันคือห้อง นึงกับที่เราแก้กล้อง3วะ หรือไม่ใช่หรือยังไงกันแน่หรือเป็นอีกห้องนึงเฉยๆแล้วมันเชื่อมต่อกันเพราะเราไปปลดใส่รหัสกล้องเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะเค คุณพระเจ้า มาเธอลุกขึ้นดีกว่านะอึ๊บโอเคโอเค ฉันต้องเอาหน้ากากนี้ออกนะถอดหน้ากากออกเดี๋ยวนี้เลย พอแพ้แล้วถอดหน้ากากครับโอ้โหสวยเชียร์โอ้โหหน้า เข้มมาเชียร์ โอเครอดแล้วนะทุกคน แพ้ตกรอบไปปลดหน้ากากมาแล้ว ชนะแล้วนะผมที่เหลือก็ตกรอบไปถอดหน้ากากไป สวยเชงหล่อเฟี้ยวเลยหัวล้านเลย ฉันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะเนี่ย บูนี่ อันน่าไปทำอะไรที่นี่กันแน่เนี่ย ให้ตายสิฝันร้ายชัดๆเลยอ่ะ เป็นนายใช่ไหมเนี่ยที่เปิดกล้องอ่ะ ใช่เลยเธอนายเปิดแล้วก็ฉันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากเลย ออกที่กันเถอะนะทรินิตี้ไป หัวนายได้ใช้การดื่มหลังจากนั้นนะการดื่มคือให้ตายสิ ฉันต้องดื่มบ้างแล้วนะ เธอรู้จักฉันดีเหลือเกินนะเนี่ย เล่นแบ็คแจ็คแล้วคนแพ้ต้องดื่มงั้นเหรอ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการแพ้ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะเนี่ยใช่ไหมล่ะ ก็คือเมื่อกี้ที่เครนะกับมือปั้มเล่นก็คือเป็นไพ่แบ็คแจ็คซึ่งก็คือไพ่21นะครับบอกว่าคือในมือต้องมีไพ่2ใบแล้วก็จั่วไพ่เพิ่มให้ใกล้21ที่สุดแต่ไม่เกินนะผมแล้วก็คนแพ้น่าจะต้องดื่มไอ้ที่เห็นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะ นั่นแหละครับผมโอเคผ่านไปได้1ด่านคู่รักคู่นี้นี่เองโอเคสวัสดีหน้ากากโลหิตสวัสดีจ้ะมินมาเต็มอีกแล้วนะทุกทีเลยหน้ากากประจำเดือนแล้วกันนะเปลี่ยนชื่อเรื่อยๆนะครับผมหน้ากากประจำเดือน เธอทำปกป้องเขาได้นะเนี่ยบูนี่เคคือผู้ที่มีพลังเหลือล้นนะแล้วก็เช่นเดียวกับพี่ชายของเขาก็ด้วย แต่ทรินิตี้น่ะเป็นคนที่พิเศษมากเลย เอาหน้ากากเธอไปซะแทนของขวัญนะกันนะ พิเศษยังไงเหรอรู้รหัสใช่ไหม รู้รหัสแบบว่าแอบส่องรหัสได้ อะไรอย่างงี้ป้าหน้ากากผีเสื้อ ได้พลังผีเสื้อแล้วโอ้โห โอ้ปวดหัวอีกแล้ว ได้หน้ากากเยอะขึ้นนี่ปวดหัวเพราะหนักนะผมถุย นี่ไงส่องดูรหัสได้ใช่เลยสภาพของเสียงของทรินิตี้ที่เทพมากๆนะผมทรินิตี้หน้ากากของทรินิตี้ทำให้เธอสามารถจะได้ยินเสียงเล็กๆได้ชัดเจนมาก เมื่อคุณพยายามจะแอบเฝ้ามองหรือแอบ spy ส่องดูหรือแอบซ่อนอ่ะได้ยินเสียงเขาคุยกันชัดเจนแม้แต่เงียบแค่ไหนก็ตาม เจ๋งมากครั้งนี้ได้ยินทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเธอได้ทรินิตี้เนี่ยมีพลังในการได้ยินไม่สิ้นสุดนะ ขอว่าพลังนี้ให้เธอแล้วกันนะจ๊ะหลังจากนี้เรื่องอากาศนั้นน่ะสามารถที่จะทำให้เธอไปสู่ห้อง guest room ได้ห้องแขกได้มีเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับความยากลำบากในความมืดมิดในที่แห่งนี้อยู่ เธอต้องการความช่วยเหลือนะบูนี่จ๋าจ๋า โอ้เมียนมาแล้วลาก่อนนะไปใส่ผ้าอนามัยแป๊บ <laughs> โอเคได้แผ่นซีดีต่อเหรอใช่ไหมหรืออ๋อไม่ได้ไม่ใช้งานต่อเว้ย เออเว้ยแปลกดีแฮะ อาจต้องมีบางอย่างที่เราอาจจะพลาดไปใน story นี่แหละที่อาจจะใช้กันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะโอ้นี่ไงต่อสถานที่เดิมเว้ยโอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบ part นี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ game The Sexy Brutale นะครับผมก็ต่อไปคราวหน้ากันนะครับผมกับคดีที่3จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็ชมกันคราวหน้านะครับโอเคซีทำไปไหนบาย